สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็วันนี้พอดีผมไปยิงมานะครับยิงปืนที่สนามมาแล้วก็อยากจะ ทดลอง น้ำยาล้างลำกล้องว่ามัน จะหายไหมอะไรแบบนั้นนะครับก็เป็นน้ำยาของ Lucas Oil ตัวเนี้ยนะครับ boresolvent ของ Lucas นะครับก็เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างก็เอาโอเคเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนอ่ะก่อนอื่นเคลียร์ปืนก่อนนะครับไม่มีแมกกาซีนนะ ไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงนะครับเคลียร์ปืนก่อนเคลียร์ประมาณ50 ครั้ง อันนั้นก็เยอะไป ลั่นไกเป็นในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ โอเคเรียบร้อยผมถอดปืนครับ เดี๋ยวจะให้ดูลำกล้องไม่รู้มันจะมองเห็นหรือเปล่านะเมื่อกี้ผมส่องกระแดดมันเห็น มันจะเป็นเส้นทองแดงอ่ะพี่น้อง เห็นไหม มันจะเป็นเส้นทองแดงตามร่องเกลียวลำกล้องนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยว ผมต้องถ่ายภาพนิ่งให้ดูอีกทีมั้ง หรือยังไงดี นี่คือถ้าเกิดถ้ามองตาเปล่ามันจะเห็น เป็นเส้นทองแดงเลยแต่อันนี้มันไม่เห็นนะ พอมองเห็นบ้างนะ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับตรง เส้นทองแดงเป็นเส้นทองแดงทองแดงติดนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยนะครับเส้นทองแดงแบบนี้นะก็เดี๋ยวทำกันสดๆเลยแล้วดูว่ามันจะหายไหมผมก็ข้องใจเหมือนกัน ก่อนอื่น น้ำยา เขาบอกว่า แช่ไปเลยพี่น้อง ผมใช้แบบวิธีแบบสุดๆเลยนะก็คือแช่ไปเลย ประมาณ10 นาที นะครับ10 นาทีแล้วก็ก่อนเดี๋ยว ใน10 นาทีนี้ผมเตรียมอุปกรณ์ก่อน ปิดฝาก่อนกันมันหก คือผมว่าหลายๆคนต้องมีปัญหาแหละไอ้เรื่องที่ว่าเส้นทองแดงติดอะไรเงี้ยแต่หลายๆคนก็บอกว่ามันจริงๆมันไม่มีผลนะไม่มีผลกับการใช้งานแต่ว่ามันมีผลในด้านจิตใจ เตรียมอุปกรณ์ก่อน ตอนนี้ 17:52 เดี๋ยวดูเวลาสัก 50 52ก็ต้องเป็น 18 2 นาที นะเตรียมอุปกรณ์ก่อน สักครู่นะครับก็เอาสดๆเลยนะผมไม่ตัดต่อนะ เตรียมอุปกรณ์ตามที่คลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับ เตรียมรอไว้ก่อน ก็เดี๋ยวก่อนหน้านี้นะครับระหว่างรอเวลาก็ตามสเต็ปล้างส่วนอื่นไปก่อนก็ผมจะประเภทที่ว่า นิดเดียวยิงนัดเดียวผมก็ล้างนะเพราะว่ามันก็จะมีเขม่าอ่ะพี่น้องเขม่ามันก็ติดตาม เนี่ยตามห้องเข็มแทงชนวนเนี่ยเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูมันมีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยมันไม่มี เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมีเขม่าเห็นไหมครับ เนี่ยนัดเดียวอ่ะนัดเดียวก็สมมุติว่านัดเดียวอันนี้ผมยิงไปนัดเดียวแล้วก็ มาเปิดให้ดูว่ามันมีหรือเปล่า ก็โอเค ผมก็ใช้เหมือนตามคลิปที่ลงไปนะครับ เอาให้หมด ฉีดแช่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็โครงโพลิเมอร์ ก็ฉีดไป แล้วก็แปรงสีฟัน อันนี้เป็นแปรงสำหรับล้างนะแล้วมันก็จะมีผมจะแยกแปรงไว้สำหรับแปรงเคลือบก็จะอีกส่วนหนึ่ง ไม่งั้นพวกเขม่าอะไรพวกนี้มันจะติดพี่น้องมันจะติดมือติดอะไรด้วยแล้วก็มันไม่ดีกับอะไรหลายๆอย่างอ่ะ เสร็จแล้วก็เอาผมจะใช้ผ้าเช็ดนะเพราะว่าบางทีอันนี้ใช้กระดาษทิชชู่แล้ว มันอะไรมันเปื่อยอ่ะ แต่ผมว่าน้ำยาตัวนี้มัน CLP ของ ลูกัสมันอเนกประสงค์ดีนะ ผนัง นัดเดียวไม่ต้องถึงขนาดแบบถอดห้องเข็มล้างกันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันก็แค่นัดเดียวตามรางสไลด์ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ลำกล้องอ่ะ ผมจะค่อนข้างเดี๋ยวปิดวอลแป๊บหนึ่ง พอดี standby ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วย ผมจะค่อนข้างซีเรียสกับตัวลำกล้องมากกว่า นะครับเพราะว่ามันก็อย่างที่บอกนัดเดียว โอเค เอาอะไรเขี่ยขึ้นมาดี ขอนิ้วเลยนะ ผมจะใช้แส้ทองแดงนะ ก็แทงไปเลยครับพี่น้อง แทงไปเลย ต้องกลัวเพราะว่า มันเป็นอะไรลำกล้องมันค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ลำกล้องเขาว่าโอ้โหมันทนต่ออะไรพวกนี้ได้เยอะแยะ ดูก่อนหายหรือเปล่า สงสัยมาก เดี๋ยวผมขอดูตาเปล่าก่อนนะ เคยหายวะ ไม่หายเลยพี่น้อง เห็นไหม หายเลยพี่น้องหายจริง มีนิดนิด เนี่ยอ่ะเราดูกัน มุมเดียวกับเมื่อกี้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมไม่มีแล้ว เนี่ยไม่มีแล้วพี่น้อง มีนิดหน่อย นิดหน่อยก็อีกทีหนึ่ง จิ้มเลย แล้วก็ล้างไป เดี๋ยวผมแทงตรงนู้นนะ นี่เดี๋ยวโต๊ะเลอะ เอา CLP ฉีดล้างทีหนึ่ง แล้วก็ ล้างคราบมันก่อนดีกว่า ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ จิ้มเลย เดี๋ยวก็ล้างแบบเดียวกันแทงเลยครับ ไม่ต้องไปกลัวครับเพราะว่ามันลำกล้องครับบางคนเขาเอาสว่านปั่นมันยังไม่เป็นไรเลย แทงมาเลยหนักๆเลย ไม่ต้องไปกลัวลำกล้องมันจะสึกอะไรอย่างนี้ลำกล้องพวกนี้เขาทำมาทนอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง ไม่งั้นเนี่ยเวลาเรายิงอ่ะ โอ้โหลูกมันเข้าไปสี ลำกล้องเขาพังหมดนะไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ต้องกลัว โอเคพี่ล้างอีกทีหนึ่ง
โหทำไมมันมืดจัง มันมืดอ่ะ มันเป็นเงา เออ เห็นปะ มันเงาพวกอันนั้นบังพวกขวด เห็นปะ
เปิดไฟดู หายเลยพี่น้อง สนิทหายสนิท
แล้วทำไมไม่เอาไฟมาส่องฝั่งเนี่ย ฮะ ส่องฝั่งเนี่ย
คลิปอยู่
ฮะ
อัดคลิปอยู่
ก็นั่นแหละเนี่ยมันเป็นเงาเห็นปะเงาขวดเอามือออกดูดิ ลองมือออกเห็นปะ ความสว่างมันไม่มีเพราะมันเป็นเงา
เอาปรับไฟปรับไฟเอา ระวังมันหลุดจากอันนี้จับอันนี้ด้วย
นี่ไง รอลงดิ มันภาพมันไม่ชัด เออโอเคได้ละมันไม่โฟกัส
อ่ะดูกับไฟ หายเลยพี่น้อง
เฮ้ยมันออกเฟรมมาออกเฟรมอะ
หายเลยหายสนิท เนี่ยไม่มีเส้นทองแดงเลยครับ เนี่ยไม่มีเลย ไม่มีเลย โอเคแปลว่า ใช้ได้นะครับสำหรับ boresolvent ตัวนี้ ก็ขั้นตอนการล้างก็เหมือนคลิปที่แล้วที่เราทำไปนะครับก็โอเคก็ประกอบอะไรตามนั้นตามคลิปนั้นเลยอันนี้ผม มาทำให้ดูเพื่อที่ว่าโอเคน้ำยาตัวนี้มันใช้ได้หรือเปล่า อะไรแบบนั้นนะครับโอเคแปลว่ามันใช้ได้แล้วก็จบละ นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีสำหรับเรื่องลำกล้องแล้วก็ ทำตามคลิปเดิมที่ผมทำไว้แล้วนะครับแล้วก็ประกอบได้เลยนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom gun thailand Channel ครับ